I wanna get well, I wanna get well. Are the rest of you so content?
เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Hardcore ที วี เออจะ Hardcore ที วี นะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องกิจกรรมนะครับ รับลุ้นฟรีทุกวันเพิ่มสิทธิได้ไม่อั้นเลยนะฮะ ตอนนี้ จี ซี ผมมีอยู่ ห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับ เราก็จะมาดูปืนอาวุธปืนกันก่อนนะนี่เลยอาวุธปืนใน sniper นะครับ อยากได้ก็ไอ้นี่แหละฮะ เอส พี หกสิบหก นะครับ สักหนึ่งกระบอก อ่า ที่เหลือก็เป็นขยะแล้วนะฮะ ขยะที่สามารถซื้อได้นะครับ เอ่อ ก็เราจะมาเปิดกันเลยดีกว่านะ ขอสไน <laughs> ขอสไนพอไหม ไม่พอนะครับ มีประมาณสิบกล่องนะ เพราะกล่องนี้เปิดไปแล้ว มันได้ เออเป็นอะไรวะ ได้อีมิต้ายี่สิบเอ็ดใช่ปะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะฮะหนึ่งถึงสาม อี เอ นะครับหนึ่งจะหนึ่งถึงสามหมดนะฮะ ที่นี้ที่ดูดูมา โอเค พร้อมกันหรือยังฮะ ที่จะไปเจ๊งกันพร้อมๆกัน สิบกล่อง กล่องแรก ยืนยันสิทธิ ไป เฮ้ย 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 เอ้า ได้อะไรวะ รูปไหมมิ เดี๋ยวค่อยไปดูในเกม เอา นะ นะ โอเค ไปต่อ ไป โอ้ไหลแรง ไหลแรง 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 ไหล ไหล โอ้โห สกาฟ้า หนึ่ง เอ นะฮะ ก็ถือว่าดีครับ ยังได้สกาฟ้า ไปต่อเลย ต่อเลย ตึ๊ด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  สไน สไน โอ้ คาตานะ อะไรวะ โอ้ อีกแล้ว ชิ้นเดิม เป็นอาวุธสั้น อาวุธสั้น อะไรวะ โอ้ สไนไม่มาเลย